T7 อิติปิโสปควารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจราณะสัมปนโนสุขโตโลกับวิถูอนุตโตโรปุริสธรรมมาราติสาธาเทวมนุสานังพุทธโธปขวาติสวาขาโตปขวตาธโม,มสันติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกปนัญญโกปจ,จตังวทิทิตาโพ,พวินยูหิติสุปฏิปันโนปควโตสาวกะสังโฆชุปฏิปันโนปขวโตสาวกะสังโฆยาญาปฏิปันโนปควโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนปขวโตสาวะกสังโฆญาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสปุคคลาเอส ขะว่าโตสาวาษสังโคอาหงเนโยปาหงเนโยทักคิเนโยอันชาลีกาลนโยอนุตรังปุญญะเขตต่างโลกสซาที่เนดามณีปังมันดังยังสังทาสังโกนางอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทวสุโปเสธิกินจิเทวเยสโก ปานชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพางชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทธานางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธระตานังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนะโสทินาัสันตุปัตถวาสัพเพทุขาวูปัส เมนตุเตสกัตตวาธรัมมระตนังโอสถัางอุตตมังวรังปาริจามูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะาโสทินานาสันตุปัตถวาสเพพระยาอาูปะสเมนต,ตุเตสกัตตวาสขารตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนย่างปะหูเนย่างสังคเตเชนนาโสทินา ัส,สันตุปัทวาสเพโลคาวูปะ,ะเมนตุเตอิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาระติสาธาเทวมนุตสา,านังพุทโธภ่อว,ว,วาตาิสวากขาโตภควตาทมวดสาติติโกอาคาติโกเอหิปัสสิโกปนัญญูโหปจตังเวทิตับโวินยูเหติตีสุปฏิปนโนภควาโตสาวกสังครัง อาหูเนยโยอุชุปฏิปันโนปะวะโตสาวกะสังโคยายะปฏิปันโนปะวะโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนปะควะโตสาวกะสังโคยาทิทางจตารปปุริสายุคานิอัฏาปุริสปุคะลาเอสสะปะวะโตสาวกะสังโคอาหูเนยโยปะหูเนยโยทักกินเนยอนชละกีกัลานิโยอนุตารังปุญญาเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังธาสังโกนางอุปสันเตสิเนหังมาตาปิตาวะ โอรหังปะโพตัญจามหาราชาตะวังมาโปสถุโนทีปางกาเรเทโวสุปโปเสถิกินเจกินจีเทโวเยสโกปชัชังทสัง มิงกินเนวาทัตตาพิยงังกันตงังสาริปุตโตผู้อันตุเมสิทิทลาพังชนะเยมณีจินดาพิยงังจะทานางสพเพชนาะพระหูชนาะพิยงังมะมะสกัตตวาพุทธระตานางโอสถางอุตมังวรัง อีตังเทวมนุษสานั่งพุทธเตเชนาโสทินานาสันตุปัตถวาสเพทุกขาวูปะเมนตุเตสกตวาธรรมราตานังโอสถทางอุตตม,มังวรังปริจาหูปสัมะนั่งธรรมเตเชนาโสทินานาสันตุปัตถวาสเพพยาวูปะเมนตุเตสกตวาสังฆราตานัง โอสักถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนนะโสธินานัสันตุปัตถวาสเพโลคาวูปะสะเมนตุเตอิติเบโสปขวา ระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสามปโนสุขโตโลกัวิทูอนุตโรปุริสธรรมมาซาติสัตถาเทวมุสานังพุทโธปขวาติสวะคาโตปขวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนัญญิโกปจตังเวทิตาโพวินยูหิตเตสุปฏิปันโนปขวัโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนปขวัโตสาวกะสังโฆญายาปฏิปันโนปขวัโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนปขวัโตสาวกะสังโฆยาทิทางจตาริปุริสายุคานิยัตถะปุริสปุขลาเอสะปขวัโต สาวะกะสังโคอ,อาหุนนโยปะหุนนโยทักกิเนโยัชลิกาละนิโยนุตรังปุญญาเขตทางลูกาสาเตจยินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาบิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเส,ส,ปส,สธิกินจิ เทวเยสโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังไรริปุตโตพระวันตูเมสิทธิลาภังชนะเยมณนีจจจินดาปิยังจะทะานางสเพชนะพระหูชนะปิยังมะมะสก,กตวาพุทธระทะนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทว,วมนุษานางพุทธเตเชนนาสวทินานาสันตุปัตถวาสเพทุขาวูปาสเมนตุเต สกัตตวาธรรมระตนังโอสถางอุตตมังวรังประหิตราหูปะสะมะนังธรรมเตชะนะโสทินานสันตุปัทถวาสเพพะยาอุปสะเมนตุเตสกัตตวาสังฆารตนังโอสถางอุตตมังวรังอาหูเนยยงปะหูนิยง er. ส,ส of of daily, ังฆเตเชนะโสทินานสันตุปัทถวาสเพโลคาวูปะสะเมนตุเต